น้ำพริกนรกปลาช่อนย่าง คุณเพ็ญศรี รอบก่อนสั่งของคุณเพ็ญศรีมาเนี่ยแหละ เป็น น้ำพริกเผาแหละแต่จำไม่ได้ว่าน้ำพริกเผาอะไร แต่อร่อยมากติดใจรอบนี้เลยลองสั่งเป็นน้ำพริกนรกปลาช่อนย่างนี่โอ้โหไอเรามันสายน้ำพริกอยู่แล้วโอ้โห คือผมมาชอบกิน น้ำพริก กับข้าวมาก มา กินเปล่าๆกันนะชิมเปล่าๆกัน อือหือ กินกับข้าวอร่อยแน่นอน จริง อร่อย เผ็ดกำลังดี อือหือ อือหือ ได้ผักสักหน่อยนะเด็ดเลยแต่ไม่มีผักเดี๋ยวค่อยไปซื้อ อร่อยผ่านน้ำพริกนรกปลาช่อนย่างคุณเพ็ญศรี กดสั่งในตะกร้านะครับผม